โอ้โหดูดอกไม้สีส้มๆสวยงาม ใครนึกออกไหม ว่านี่คือดอกอะไร สีออกส้มๆเหลืองๆนะนะ นี่ นี่คือดอกสมุนไพรที่ชื่อว่าอังกาบหนู สวยงามฮะสวยงาม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆนะ ที่ชื่อว่าดอกอังกาบหนูนะ ก็เป็นสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของ มะเร็งนะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อ หลายปีก่อนนะนี่แหละอังกาบหนู ก็เป็นไม้ที่ สร้างชื่อเสียงให้กับน้าเล็กให้ทุกคนรู้จักนะนี่แหละ วันนี้พามาชมอีกครั้งนะหน้าหนาวเขาออกดอก ดอกสวยๆดอกออกสีส้มๆเหลืองๆนะ เดี๋ยวไปดูดอกของอังกาบหนูฮะ ได้เวลาที่เขาออกดอกแล้วฮะช่วง หน้าหนาวเราจะเห็นดอกของเขานะสวยๆนี่ สวยงามฮะสวยงาม ช่อดอกก็จะเป็นช่อกระจุกกันอยู่ตรงนี้นะ ตามซอกของใบนะ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะ เมล็ดนี่ งอกง่ายเหลือเกินฮะนะหล่นที่ไหนก็เกิด ลำต้นเขาเป็นหนามนะเนี่ย จับก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะเพราะมีหนามเยอะเหลือเกินฮะตามข้อใบต่างๆเนี่ย นี่แหละของดีก็ต้องมีอะไรที่มัน พิเศษหน่อยนะ คือไม้ตัวนี้ เดิมที่รู้จักกันอยู่ในฝั่งของพวกอินเดียพวกบังคลาเทศทางนู้นนะฮะนะศรีลังกานะ เขาจะใช้ในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของหวัดนะ โรคหวัดต่างๆนะกินแก้ไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยแก้ไข้ ไอเจ็บคออะไรเนี่ย เคี้ยวกินได้เลยนะบางคนก็ต้มดื่ม หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องของเท้าแตกเท้าเปื่อยอะไรเงี้ยนะ เท้าแตก ก็สามารถที่จะ ขยี้ใบเนี่ย เอาไป ทำเป็นน้ำคั้นแล้วก็แช่เท้าทำให้ เท้านุ่มนะแผลแตกแผลอะไรก็หายนะ เนี่ย สมุนไพรดีๆที่อยู่ในเมืองไทยเราเนี่ยมีเยอะนะฮะนะ แต่เราไม่ค่อยส่งเสริมกัน หรือบางคน ที่มีปัญหาเรื่องเป็นแผลในปากนะ เป็นแผลในปากแผลเปื่อยในปากก็สามารถเคี้ยวได้เคี้ยวแล้วก็ ใช้ในการรักษา แผลเปื่อยในปาก นะ ที่บอกว่าร้อนในกันนั่นแหละนะ นี่ สรรพคุณเขาดีๆเยอะเลย แล้วมามีชื่อเสียงของประเทศไทยที่โด่งดังกันก็คือเรื่องของการรักษามะเร็ง มี คนไข้เอาไปต้มดื่มแล้วหายจากมะเร็งนะก็เลยโอ้โห ชื่อเสียงโด่งดังกระฉูดกันเลยฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นกระแสของอังกาบหนูฮะ ขายกันต้นละ เป็นร้อยนะ กิ่งแค่ขายเป็นกิ่งยังขายกิ่งแล้วเป็นร้อยเลย แถวไหนแถวราชบุรีหรือไหนที่ว่า มีเป็นไร่บอกให้ไปขุดเอาเลยปรากฏว่าเตียนเลยฮะ จนเจ้าของต้องประกาศห้ามนะ เพราะเตียนทั้งสวนเลยฮะนะไม่มีเลย พอหมดคุณค่าไม่มีชื่อเสียงก็เงียบนะ แต่น้าเล็กก็ยังอนุรักษ์เอาไว้นะยังเก็บเอาไว้อยู่ สมุนไพรดีๆรอวันที่ ตกผลึกรอวันที่ คนให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งนะ ปลูกเป็นไม้ก็ประดับก็ยังได้ฮะสวยงาม วันนี้ก็พามาชมดอกกันนะดอกสวยๆ เห็นดอกสีเหลืองเข้าบานสะพรั่งเลย ถ่ายให้ชมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ